สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ชีฟูไลฟ์ค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ จงใช้สติในการตัดสินนะคะ
โห
ก็เพราะแต่ก่อนแต่ไรนี่
ยาย่าสวยจังเลยอะ
ไม่เคยไม่เคยมีเขาความสวยความหล่อแต่พอเข้าวงการยัดสวยหล่อยิ้มออร่าพริ้งจ้า
ผมไม่ได้ศัลยกรรมแน่นอนครับพิสูจน์ได้
ชมพู่
ก็คงเจ๊นะครับพยายามหาครีมหาอะไรมาให้ทา
หน้าเป๊ะ ผิวก็เนียนสุด
ทำให้ดูดีขึ้น
ฉันได้ครึ่งหนึ่งของนางนะ เกิดเป็นดารานี่ชีวิตดีจริงๆเลยอะ โชคดีจริงเลยนะพวกแกเนี่ย
เลยไม่แปลกที่ต้องตกเป็นที่ปัดฝนเขาข่าวลือเพราะศัลยกรรมกันล้วนๆเลยล่ะค่ะ
ไม่ก็ขอปฏิเสธครับว่าไม่ได้ศัลยกรรมและไม่ได้เอามีดไปลงหน้านะครับเพราะว่าที่เห็นอยู่นี่คือฟิลเลอร์ฟิลเลอร์เนี่ยจะทำให้อยู่ได้แค่หกเดือนจมูก
เฮ้ย เราสมัครนักแสดงหน้าใหม่
original ของผมก็ใช่ว่าจะไม่ได้ดีแต่แค่เห็นว่าเอ้ยอันนี้ก็ทำอันนี้ก็ทำไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าทุกคนน่ะมีใครบ้างไม่อยากอยู่
เอาหน่อยเว้ย
เดี๋ยวนี้ถ้ามีเงินคุณก็ทำอะไรได้ก็ดูในความพร้อม
สู้
นี่ เมื่อเช้านะ แป้งอะเต็มกระปุกเลยแต่ตอนเนี้ยเหลือแค่เนี้ย
ทำไมอ่ะ
ทาหรือขูดเนี่ย
ใคร คิดพูดถึงใครเนี่ย
ยอยักษ์สระอา
เออใครอ่ะ
ใครอ่ะ นอหนูสระอี
อ๋อ
อ๋อ
รู้เรื่องเมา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 
ขยับวงมา นี่จะเล่าจะเล่าอะไรให้ฟังนะแก
มายังไงยังไงยังไง
เมื่อเช้าเนี่ยแป้งมาเต็ม ฉันโบกหน้าเนี่ยนึกว่าถนนลูกรัง ทั้งตัวมีจริงแค่เส้นประสาทมั้งแก หน้านี่ดูก็รู้เลย โดนเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวซิลิโคนจะไหลแก
โอ้ยแย่โอ้ยพูดถึงซิลิโคน ช่วงบน
อืม
นมนางอะแก ฉันต้องเอาชุดไปแกื
อ
้
ม
คืออะไร ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แล้วผมเนี่ยเคยเคยสระเคยหวีบ้างไหม
อย่าพูดถึงผมเลยแก
คนต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมานีแก้วประดิษฐ์ ชื่อเล่นชื่อมานี อายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบห้า ค่ะ
โอเคครับเริ่มแสดงได้เลยครับ
รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่อะ โง่ รู้ว่าเขาหลอก ยังเต็มใจให้หลอกอีก รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน
คุณมานี่ครับ สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับเข้ารอบละ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยผมชอบมากเลยเล่นเป็นธรรมชาติมาก
ขอบคุณค่ะดีใจมากตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอบต่อไปผมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเชียร์ด้วยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันแล้วกัน สวัสดีครับ
คุณยานีคะคุณยานีคะตกลงว่าศัลยกรรมหรือเปล่าคุณยานี ค่ะศัลยกรรมมาหรือเปล่าคะทำไมไม่คะเดี๋ยวก่อน
เมื่อวานนี้มีข่าวคุณตั๊กว่า
เป็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหม
น้องเจนนี่เป็น
หลานไม่
วันนี้คุณผู้ชมครับชาวคันปากต้องบอกเลยนะน้องปลื้มจิตของเรา
คุณก็เข้าไปตามได้เลยสิ
ใช่แล้วถึงภาพดารา
ใช่แล้วเราตามเขาแต่เราก็เฝ้ารอให้เขามาตามเรา
เพราะว่ามันต้องกดกับความโลก
ใช่
ขอบคุณน้องปลื้มจิตด้วย
ตอนแรก
อะไรใหม่ๆจากการทำงานที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ ส่วนตัวเราเป็นคนรู้เป็นอะไรที่ดี
ตีมือหน่อยตีมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ